สวัสดีจ้าพี่น้องตอนนี้ก็มื้อนี้เราจะกินเป็นปลาแดกสวีเดนนะคะ หรือ Surströmming นะคะ Surströmming แต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่ซื้ออีกบริษัทหนึ่งอ่าบริษัทที่เรากินไปปีที่แล้วเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนละแบบ พอดีปีนี้น้องชายพ่อใหญ่กินยี่ห้อนี้นะคะ แล้วเพิ่นบอกว่าข้างในมันจะมีไข่ทุกตัวเนาะค่ะ เป็นปลาแดกที่มีไข่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่งกันตอนพ่อใหญ่เพิ่นเปิดเนาะค่ะ ก็จะมีอ่ามีไข่อยู่ในตัวปลาแดก ทุกตัวเป็นอันนี้เพิ่นบอกว่ามันแพงแต่มันโอเคเพราะว่าเพิ่นว่ามีน้อยมากินไข่ของของปลาแดกของสวีเดนเนาะจ้ะตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นกำลังหั่นหอมเป็นหอมแดงไอ้เป็นหอมแดงแล้วก็เป็นหอมหอมหัวใหญ่นะคะ เพื่อที่จะกินกับแล้วก็ต้มมันฝรั่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่งกันว่าหลังจากที่เพิ่นเปิดแล้วหน้าตาของปลาแดกสวีเดนจะเป็นแบบแบบใดแล้วแม่น้อยบอกไว้เลยค่ะ กินนี่ กินของมันนี่เด้อจ้ะประมาณว่าล้างมือมื้อนี้ก็บ่ทันได้เบิดกินนะคะ ตื่นเช้ามาอีกมื้อนึงก็ยังติดอยู่นะกินเนี่ย แบบว่าเนาะถ้ากินยามมื้อแลงนี่ก็มื้อแลงนอนดมมือเจ้าของโลดค่ะ กินนี่แห้งนะคะ แล้วก็แห้งในที่นี้หมายถึงยังไงถ้าคนเป็นคนที่มักกินปลาแดกก็สิรู้จักว่าปลาแดกโหน่งเนาะค่ะ ที่มีกลิ่นโด่งตวงโหน่งๆคือจั่งปลาแดกบ้านเฮาล่ะจ้ะแต่ว่าความนัวมันก็จะบ่มีมันก็จะเป็นเค็มเหมือนปลาแดกทั่วไป เพียงแต่ว่าขาดความนัวเนาะค่ะ แต่ว่าแม่น้อยก็จะมีวิธีกินโดยการใส่แม่ใหญ่ชูลงไปนะจ๊ะ แล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นก็จะกินเพราะพ่อใหญ่เพิ่นก็มักกินปลาแดกสวีเดนเดี๋ยวเราก็จะได้เบิ่งกันต่อไปนะจ๊ะ เปิดแล้วนะคะ การเปิดปลาแดกนะคะ ต้องเปิดน้ำใส่อ่างก่อนแล้วก็เจาะลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยลมให้มันออกมาก่อนนะคะบ่ซั้นมันสิพุ่งปืดขึ้นบ้านเราเลยเดะ ยอกคานอมดูข้างนี้แต่เป็นไงบ่สำเร็จมีหน่อยจัดการเองนะคะแค่กินอย่างแรกนะคะพ่อใหญ่เฮ็ดแล้วว่าบ่บ่รอด
No, you can take up.
No kan ta upp.
No.
อืมพอเปิดได้ซ้ำนี่แล้วก็เอาขึ้นนะคะ ซอยแล้ว เปิดพอมันมีลมออกมาแล้วฟูออกมาก่อนนะคะว่าซั่นมันสิระเบิดตุ้มขึ้นมาเหม็นเบิดบ้านนะคะ จากนั้นพ่อใหญ่ก็จะเช็ดกระป๋องก่อนนะคะ ในการท่ออีบรูกอะไรสโกเอ่อหลังจากที่เขาเปิดแล้ววิธีการเปิดอิหยังแล้วเรียบร้อยก็รินน้ำมันออกนิดนึงนะจ๊ะก็จะไม่เห็นโตปลาแดกนะคะ ก็จะเห็นว่ามีไข่เนาะค่ะ ก็ราคาแพงเพราะว่าเขาบอกว่าในกระป๋องนี่จะมีไข่ทุกตัวนะจ๊ะก็ราคาอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะค่ะสำหรับกระป๋องนี่ก็ประมาณนี้แหละค่ะถ้วยนี่แหละค่ะสี่ร้อยกว่าเนาะค่ะก็นี่แหละค่ะคือปลาแดกสวีเดนนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปข้างนอกไปกินนอกบ้านนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันแรงจริงๆนะจ๊ะมันโหน่งหลายมันโต่งหลายนะจ๊ะรสชาติจะเป็นจังไหนจังติดตามกันคลิปหน้านะจ๊ะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ